ใครรู้จักบ้างคะว่าสิ่งนี้ที่เราถืออยู่นี่คืออะไรใครรู้จักบ้างว่ามันคืออะไรนะลองทายกันดูค่ะว่ามันคืออะไรใครทายถูกบ้างค่ะเดี๋ยวจะเฉลยแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกวันนี้จะพาทุกคนมาชมนี่เลยค่ะ แทนแทน กระโถนปากแต นี่ทุกคนปากแตนี่ก็แปลว่ามันต้องปากเนี่ยใหญ่ๆเป็นลำโพงแบบนี้แน่นอนเลยทุกคนกระโถนปากแตในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองค่ะทุกคนใครเคยเห็นบ้างนี่มีความสวยงามมากๆทุกคนและก็มีใบเดียวด้วยทุกคนหายากมากๆเลยนี่แหละค่ะนี่เลยถ้าใครสนใจนะคะด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรานอกจากกระโถนปากแตแบบนี้นะคะด้านหลังทุกคนเห็นไหมคะแวบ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 นี่ก็เป็นกระโถนทองพะโลงซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเอาวางไว้ตามสถานที่ต่างๆที่คนเยอะๆนั่นเองค่ะถ้าใครสนใจนะคะพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเรามีของโบราณให้ท่านชมนับหมื่นชิ้นนะคะเราเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ